สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับพวกเราแล้วครับชัยพิพัฒน์ Channel นะครับ วันนี้นะครับ ชัยพิพัฒน์ Channel มารับงานที่ระยองนะครับ ก็ ระหว่างรองานนะครับ ก็ เลยคิดว่าจะทำคอนเทนต์นี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนสงสัยนะครับว่า วิ่งงานทำไมต้องมีเครดิต 30 วัน 45 วันอย่างนี้นะครับหรือว่าเครดิต 60 วันนะครับ ก็วันนี้จะลองมาอธิบายให้เพื่อนๆนะครับ ได้เข้าใจ ว่านะครับทำไมต้องมีเครดิต ก็อธิบายตามประสบการณ์ของชัยพิอัพนะครับ ของตัวกับผมเองนะครับ ที่เคย วิ่งงานมานะครับ ว่าใช้เครดิตกี่วันกี่วันนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเล่าอันดับแรกเลยครับ วิ่งงานนะครับสำหรับตัวกับผมที่มาวิ่งงานก็ ผมไม่ได้โดนเครดิต 45 วันหรือ 30 วันนะครับ ผมโดนเครดิต 60 วันนะครับเพื่อนๆ เครดิต 60 วันเลยนะ ผมมาวิ่งที่แรกก็แต่ว่าของผมก็ดีหน่อยที่ว่าบริษัทเขาไม่ได้อะไรบริษัทผมดีหน่อย ไม่ค่อยได้ ไม่มีลูกตุกติกนะครับ ก็จ่ายครบทุกบิลทุกใบนะครับ ก็เลยไม่มีปัญหา แต่สำหรับบางบริษัทอาจจะมีปัญหานะครับ อาจจะแบบว่าวางบิลไปแล้ว แต่ว่าบิลออกไม่ออกบ้างอย่างนี้ครับ มันก็เป็นปัญหาตัวนี้ใครๆเขาก็เจอหมดนะครับ สำหรับทำไมนะครับ ข้อสงสัยที่เพื่อนๆสงสัยว่าทำไมต้องมีวางบิล 30 วันทำไมต้องมีเครดิต เอาง่ายๆเลยทำไมต้องมีเครดิต ก็เครดิตนะครับ ก็คือทางบริษัท transport หรือพวกซับพวกหจกนะครับ เขาจะไปวางบิล สมมุติว่าเราวิ่งงานมา เดือนหนึ่งใช่ไหมครับเขาก็เดือนหนึ่งอาจจะวางบิลครั้งหนึ่งอาจจะวางบิลวันที่ 15ที่ 20เอาง่ายๆเลยวางบิลวันสิ้นเดือนใช่ไหมครับวางบิลวันที่ 30 สิ้นเดือน แล้วเงินนะครับ ทางบริษัทจ้างบริษัทที่จ้างไอ้ transport ของเราจ้างหจกนะครับ เขาก็จะคิดให้อีกทีนะครับเพื่อนๆก็โน่นนะครับ อีก1 เดือนถัดไปนะครับเพื่อนๆก็ไม่ง่ายนะครับเพื่อนๆ ใครที่จะมาทำอาชีพรถร่วมก็ต้องมีทุนนะครับถึงว่ามีทุน นอกจากไปวิ่งพวกพัสดุพวกเคอรี่นะครับ จะใช้ทุนไม่เยอะ นี่นะครับคือตัวหลัก บางบริษัทนะครับ อาจวางบิลถึง3 เดือนนะครับ ที่ผมเคยเจอมา ตามที่ผมเคยวิ่งนะครับ3 เดือนก็มีนะครับเพื่อนๆ90 วัน มันก็แล้วแต่บริษัทเพราะบางบริษัทเขา ที่หจกเราที่ transport นะครับเขาไปรับงานมาเนี่ย อาจจะมีเครดิต2 เดือน3 เดือนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ ก็มาทำคลิปให้เพื่อนๆฟังตามประสบการณ์ของผมเองนะครับเพื่อนๆว่าเครดิต ทำไมต้องมีเครดิตเพื่อนๆก็สงสัยกัน คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะแยะว่าไหนจะค่าน้ำมันไหนจะค่าโน่นค่านี่ ก็ใช่จริงๆนะครับเพื่อนๆมันก็มีเครดิตจริงๆ ก็บางทีก็ต้องยอมรับนะครับแล้วก็เลือกบริษัทที่เชื่อถือได้ นะครับเลือกหจก.หรือซับ หรือทรานสปอร์ตไหนที่เชื่อถือได้นะครับเพื่อนๆนี้ก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังตามประสบการณ์นะครับแล้วก็มีงานมาฝากกันเพื่อนด้วยครับหนึ่งงานก็งานประกาศวันที่3นะครับ วันที่3 กุมภาพันธ์ 2564นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงหน้าคลิปเลยนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปอ่านรายละเอียดดูนะครับงานอยู่ที่ โซนสมุทรปราการบางพลีนะครับคลองส่งน้ำ รับเยอะนะครับเพื่อนๆเป็นงานรถ4ล้อก็เข้าไปดูรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ครับ เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะขึ้นให้เพื่อนๆเข้าไปอ่านดูรายละเอียดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มี งานมาแนะนำเพื่อนหนึ่งงานแล้วก็มีข้อคิดเกี่ยวกับเครดิต ว่าการเครดิตนะครับทำไมต้องมีเครดิตนะครับมาคลายข้อสงสัยให้เพื่อนๆนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเพื่อนๆ